สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หมู่บ้านอรพิมค่ะ ชื่อเด็กหญิงกันมากระโดดบีบีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงวัชราแปลวดงค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนัทนันทิชาตาผลาปูรุค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปศึกษาประวัติของหมู่บ้านอรพิมกันค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่า ที่นี่มีเรื่องราวมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
เอ๊ะ แล้วเรื่องราวของหมู่บ้านเราเป็นอย่างไรกันหรอคะ งั้นเราไปศึกษาประวัติจากปากชาวบ้านกันเลยค่ะ Let's go
Let's go.
สวัสดีค่ะ
คุณตาช่วยเล่าประวัติต่างๆ ให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้เลย ตอนนี้ตาเป็นคนสำคัญคือตาเป็นเหลนโดยสายเลือดของปู่ทวดหลี ที่เราความเป็นมาของประวัติของหมู่บ้านอพิมที่พ่อเคยเล่าให้ฟัง ปู่ทวดหลีเป็นคนบ้านโคก ปู่ทวดย่าทวดเป่งเป็นคนบ้านละกอ ปู่ทวดหลีกับย่าทวดเป่งได้แต่งงานกันมา ที่บ้านโคกบ้านโคกสีสุข ที่นี่ต่อมาปู่ทวดหลีกับย่าทวด ได้เดินทางไปทำมาจับจองทำที่ทำกินอยู่กับบ้านอพิม ขณะนั้นไม่ได้ชื่อบ้านอรพิม คนสมัยนั้นเรียกกันว่าบ้านเหนือ ที่นี่ ปู่ทวดลิและย่าทวดเป่งได้เดินทางมาทำนาแบบไปกลับอยู่หลายปี การเดินทางไปกลับก็ลำบาก ปู่ทวดลิเลยตัดสินใจนำลูกหกคนได้แก่ ปู่ปานปู่แดงปังย่าหมอดย่าพินย่าแยง มาปลูกกระท่อมบ้านเรือนอยู่โนนขวาว โนนขวาวขวาวคือต้นไม้ยืนต้น ชนิดหนึ่งปัจจุบันอยู่ทางทิศใต้ของซาไผ่ซาป้าผาที่เราใช้ปัจจุบัน อยู่โนนเขาก็หลายปี จึงเห็นว่าที่นั่นน่ะ ไม่เหมาะสมกับการสร้างบ้าน แต่เป็นที่แคบ เลยตัดสินใจพาลูก ย้ายขึ้นมาอยู่ที่สูงกว่าเดิมคือที่นี่ คือที่หมู่บ้านอรพิมปู่ทวดลีและย่าทวดเป่งได้ไปปลูกกระท่อม ใกล้กับหนองอรพิม สวนย่าหมอด สวนอรพิมคือหนองอรพิมคือฝั่งตะวันตกบ้านตอนนี้ยังไม่ใช่ตรง ตอนนั้นปู่ทวดพากันไปปลูกบ้านอยู่นู่น แล้วก็ลูกอีกห้าคน ยายแล้วก็ต่างแยกย้ายปลูกเรือนตามสถานที่เหมาะสมคือในหมู่บ้านอรพิม แยกกันจับจองในหมู่บ้าน และตั้งชื่อสถานที่ที่ตั้งเปลี่ยนจากหนองอรพิมเป็นบ้านอรพิมในปัจจุบัน ลูกของปู่ทวดเป่ง ปู่ทวดลีและย่าทวดเป่งก็ได้พากันจับจองที่ทำกินอีกมากมายและก็มีเพื่อนบ้านอีกหลายคน ย้ายเข้ามาเพิ่ม จนเป็นหมู่บ้านอรพิมปัจจุบันนี้
พวกเราขอขอบคุณตาสมพรที่ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติของหมู่บ้านอรพิมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณตาช่วยเล่าตำนานหนองอรพิมที่เป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านให้พวกเราฟังหน่อยหน่อยได้ไหมคะ
ตำนานอรพิมนี่ย้ายมาจากคอนบุรีเสิงสางที่มาพักแรมอยู่กันนี่พักแรมอยู่กันนี่ อรพิมที่เราไปไปอยู่พิมาย
สำหรับหนองอรพิมที่มาของชื่อบ้านอรพิมนั้น มีตำนานว่า เส้นทางปาจิตอรพิม ที่ปรากฏอยู่ในเขตอีสานใต้ ซึ่งพื้นที่ในบริเวณนี้เป็นเส้นทางการเดินเรื่องตามตำนานของท้าวปาจิตนางอรพิม ซึ่งนางอรพิมได้เดินทางผ่านมาทางนี้ และได้แวะพักบริเวณหนองน้ำบริเวณนี้ จึงได้ตั้งชื่อว่าหนองอรพิม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ชาวบ้านไถไร่ไถนา นักแสวงโชค ขุดพบสิ่งของมีค่าที่ฝังไว้ใต้ดินจำนวนมาก เช่น ไหโบราณ ตะกั่ว สำริด ตรวนนักโทษ คันฉ่องส่องหน้า มีดดาบโบราณ ซึ่งเห็นได้ว่าบริเวณแถบนี้เคยเป็นชุมชนเก่าแก่ ที่เคยมีการตั้งถิ่นฐานมาในอดีต ปัจจุบันชาวบ้านได้ประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก โดยการทำนา ปลูกอ้อย และมันสำปะหลัง นอกจากนี้ยังมีการทำผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน เช่น ทอเสื่อ เครื่องจักสาน สร้างรายได้เสริมให้แก่ชาวบ้าน
เป็นยังไงกันบ้างคะ ประวัติหมู่บ้านอรพิมของพวกเรา
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะคะ
และพวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย